สุดยอดเลย ฉันขอแค่เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหมอยากเล่าอยากเล่าอยากกินเหล้า เราไม่มี งานนี้ มีแต่เบียร์ ใครใจดีขอเบียร์สักหนึ่งปอง ให้ผมน้อย อยากกินเบียร์ มาแล้ว พี่ชายใจดี มืออยู่นี้ ขอบคุณครับ มาสองปอง
สุดยอดเลย
ขอบคุณพี่ชาย ตายแล้ว เสือตีกับสิงห์ ไม่เป็นไรผมกินได้ กูนั่งให้ใจกระถือกตา
โหดเลย
บอกเกียร์เข้ามากระถือกตา
เก็บกดบ้าง
รถมีแต่ดา
ด่ามันขึ้นหรือเป็นยัง
มันมีแต่ดา
ด่ามันขึ้นหรือเป็นยัง
เมียไม่ใช่แม่จะไปแคร์มันทำไมครับผม
ไม่เชื่อไม่เชื่อ เอาแสงสุดท้ายสักทีเถอะ สายไม่ได้เยอะแสงเขาละพี่ตูนพี่ปนหมดเลยอ่ะ
ฝากไปทิมในอ่าง
ดี
พูดเรื่องเมียแล้วแม่งมัน
เลยนะนี่เลย
ใช่เนาะใช่พี่เด็กเนาะเรื่องเมีย
เก็บกดสิล่ะ
จริงๆพี่
มันเป็นเหมือนปัญหาชีวิตเลย หาทางออก
ใครกลัวเมียชูมือให้ผมดูหน่อยครับผม ใครยังโสดชูมือขวาให้ผมดูหน่อย ใครยังโสดชูมือขวานั่นแหละข้างที่ท่านชูน่ะเก็บไว้ช่วยตัวเองก่อนครับ โอเค ผมกลับบ้านไปจะด่ามันคำนี้เลย
ว่า
นับให้กูหน่อยไอ้หนู อีฮา รถจะเป็นมึงมักดา
ด่ามันเขาเนาะ
ย้อนหอยในเมียมักดา มันมีแต่ดา รถมีแต่ละ เอียงก็มีแต่ ขอเงินก็ถือ ขอไปกินเหล้าก็ถือ ไปเที่ยวกันนับไป เอียงก็มีแต่ เล่นเกมก็ถือ เล่นมวยก็ถือ เฮ็ดงานก็นับไป สลอเด้อ สุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย เอียงก็มีแต่ ของเงินก็ถึง ได้เกิดมาเจอ ไม่ว่ายังไงจะลองดูสักวัน อยากว่าที่เธอต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงความมีคู่ฝัน ลำบากลำบาก จะเกลียดจะใครก็คือใครจะดีก็ปล่อยเธอไปจาก ฉัน